สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีค่ะ
พากันมานั่งกิน
สองเฒ่า
อ่า นั่งกิน
เว้าเรื่องผี
นะ
ของเรื่องเรื่องผี
สองเฒ่าเว้าเรื่องผีพี่น้อง
ผีหลอก
มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าเรื่องผีให้พี่น้องฟังจักหน่อย
สองเฒ่าอับหนึ่งหาว
ประสบการณ์ผีพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ผู้กินก็กินไปเดี๋ยวสิเว้าให้บัวแก้วแล้วก็ บัวแก้วฟังเรื่องเรื่องผีนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันเห็นหน้าบัวแก้วชัดปานใด
แหบไหล
เดี๋ยวสิ แยกอันนี้ไม่กัน เออนี่นี่นี่
เงียบมา
อืมแยกมา เอาละทีนี้เออ
บ่เรื่อง
อื
ผีอับอินดิบหำแม่บัดนี้
ม
<laughs>
แอบ
คันบอกไปแล้วเนาะ ผีนี่ก็มีหลายอย่าง ที่บอกให้ฟัง ถ้าอะไรในตระกูลผีดังๆเนี่ยก็สิมี
โอ้
ผีปอบ ผีกระสือ
ผีทบ
ผีกระหัง ผีพายผีโพงผีกะ ผีตายท้องกลม
อืม
นี่ซุ้มผีดังๆ แต่ก็มีผีหัวแดง แต่ว่ามือนี้สิเป็นผีของไทยบ้านซื้อ บอกให้ฟัง
ผีธรรมดา
ผีธรรมดาแต่ก็ถือว่า
อ่า
เป็นตาย้านหลายเติบอยู่ อืม
อืม
จำได้ว่าของตอนนั้นเป็นผู้บ่าวขึ้นมาใหม่นี่แหละ
ก็ บ่เลี้ยงหยังก็ยังบ่เลี้ยงผีปอบก็พอตอนนี้กำลังกิน
เออ สิบอกให้ฟัง เป็นบ่าวแว้งขึ้นมาเนาะ
อืม
ก็ ไปหาเหรียญสาวตามหมู่บ้านต่างๆนั่นล่ะห่างกันประมาณสองโลแน่สามโลแน่สี่โลแน่นะ
อืม
ปั่นจักรยานไป บ่มีมอเตอร์ไซค์บ่มีรถขี่เด้ ไปที่นี่ไป ได้ยินข่าวว่ามีคนตายมีคนตายอยู่บ้าน อยู่บ้านใกล้ๆกันนั่นล่ะแต่กับว่าไกลปานใดดอกประมาณสามโล เลยสวนหมู่นี่ เลยสวนหมู่ไปนำกันนี่ สี่ห้าคน ไปก็ตั้งใจสิไปเล่นสาวไปไปจีบสาวแท้ที่เขาเจ้าสิ
อืม
มีการหมุนซ้อน หมุนซ้อนเล่นงานที่ดีน่ะหมุนซ้อนน่ะตรงผู้ใดก็คือคือ คือหัวเขา บัดที่นี่หลังเทียกะเขาเจ้าก็สิมีการเอาผ้าแพร่โพมาเฮ็ดเป็นบ่วงถือถือคนละข้างส่วนอาจารย์กับพระเจ้าถือสิปั๊บนี่ก็ ให้ยันจกนี่จกลงไปปั๊บจกเอาของเอาค้ำเข่า ถ้าฮัดปั๊บ ถ้าฮัดปั๊บนี่ถ้าเกิดว่า ต้องถามว่าจะมักผู้ใดมักผู้ใดคุ้งถามกัน
อืม
ขันบ่ยอมรับก็ดึงหัดเขาเฮาสองคนนี่ดึงหัดเขามีการละเล่นหลายอย่าง
ถ้าเราปากแข็งเฮาดึงหัดเขา
เออดึงแมนดึงรัดเขาเรื่อยๆ
ห่วย
บัดที่นี่ ก็มีหลายอย่างอีกพวกเล่นไพ่พวกเล่นไฮโลเล่นโบกเนาะก็ ก็ไปไปฮอดไปฮอดบ้านนั่นพอดีไปฮอดก็เกือบสองทุ่มกว่า ไปฮอดเกือบสองทุ่มกว่า แต่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านแบบสั้นเดียว เป็นบ้านสั้นเดียวแล้วก็มีบันไดกาดขึ้นไปแต่เสียงคนก็เจ้าเจ้าเจ้าถึงปุ่นละ อ่าแต่ว่าข้างล่างข้างล่างมีแต่เตียงมีแค่หนึ่ง
เฮียนสมัยเก่า
แล้วก็ ห้อยดังไฟดังหยังไว้อยู่ประมาณนั้นล่ะ ดังไฟห้อยเหมือนเขาหยัง
เฮียนสูง
เงี้ยสูงก็เลยไปหอดเลยไปจอดจักรยานไว้หัว
อ่า
ไปจอดจักรยานไว้หัวไว้
อืม
ก็จอดจักรยานไว้หัวก็เลย ย่างเข้าไปในบ้านหลังนั้น เสียงคนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่หลายคนอยู่นะ ไปที่นี่ งานนี่ ยังบ่ทันได้เอาไป เอาไปเผาเด้บ่ทันได้ไปเผาปราสาท
อืม
<coughs> แต่ว่า เป็นงานขอนเพื่อนงานขอนคือยังดอยดอยสูงใบยุ่นนะ
อืม
เรียกว่างานขอน
ใส่ลงไว้เอองานขอน พอได้ไปหอดปั๊บไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่เตียงอยู่ข้างล่างนั่นล่ะ ผู้หญิงคนนั้นนี่ก็
โอ้
นากะ กับผู้งามคักอยู่เด้ผู้งามแต่ว่าเราบ่บ่ใครเว้าหน้าซีดๆอายุตอนนั้นเราก็สิประมาณจัก สามสิบกว่าๆนี่ก็ใส่เอิ้นเราใหญ่ละพอแต่ไปฮอดปั๊บ ก็เลย ถาม เอาเอื้อย เขาเจ้าอยู่เทิงพุ่นหมดบ่ แม่นอยู่เทิงพุ่นหมดนั่นล่ะเพิ่นน่ะว่าเออ
แมน แมนเพชร
เออ บัดที่นี่ ก็เลยเอา ใหญ่เจ้าคือบ่ขึ้นไป ไอ้เทิงพุ่นเจ้าว่าย้านบ่ แต่สิย้านนี่ยังล่ะเนาะพะนะ เฮียนเจ้าของนะละวัน
อืม
ผู้หญิงผู้นั่งอยู่เตียงนั่นว่า
ผู้หญิงนั่งอยู่เตียงว่าบัดที่ไหนพวกเฮานี่ก็เลย ชวนกันขึ้นไปถอดเกิบไว้เนาะลางคนก็เสี่ยงเกิบยานมันเสีย พอสมัยก่อนนั่น
นั่นนี่ดีละเกือบ
เวลาเกิดไปเลยขึ้นไปขึ้นไปเอาของขึ้นไปที่หลังงู
อืม
พอได้ขึ้นไปเท่านั้นแล้วแยกไปแยกไป
โอ้เสียบไรนี่ก็ได้
บ้านหลังไงเติบเลย โลงศพตั้งอยู่แต่ว่ารูปที่ตั้งไว้อยู่โลงศพเป็นรูปสาวที่นั่งอยู่ข้าง
อืม
เว้ย
ล่าง
<laughs>
โอ้
โอ๊ย
ย
โอ๊ย
เว้ย
เออ
โอ๊ย
แม่บัดที่นี่
คันกูถือแก้วแม่งแก้วแตกแล้ว
เออ โอ้โทษโทษโทษว่า แต่ความนี่ขนชิงลุกเลย
อืม
แสดงว่า มันบ่เป็นอหย่างแล้วนะแสดงว่าคนที่ไปต้อนรับพวกเขานี่
เป็นผี
คือคนนั้นคนนั้นตาย
แม่นแท้
อืม
เออว่าตอนมาหูเที่ยวที่หลังว่าคุณเจ็บท้องยังแล้วเป็นโรคยังดอก ตายว่าไอ้ทนั้นละพันถึงจักรยานกลับมาถึงเลยถึงหลอกคักถึงหลอกแน่นะ
อันนี้เขาเอิ้นผีหยังค่ะ
อันนี้ก็คือผีไทบ้านธรรมดานี่ล่ะ
ผีไทบ้านหลอกคน
ยังบ่ทันได้เป็นผีดังปานใดเด้นี่
อ๋อ
เออหันบอกไปแล้ว
ๆอันที่ดังขึ้นมาวันนั้นผีอสม
ครับคลิปนี้เสียไปสำนีก่อนครับมื้อนี้มาหลอนใกล้ๆน้องบัวแก้วสีวนครับพี่น้อง <laughs> ร้อนจนอ่าเนื้อสิค่าคอ
จนเหนื่อยเฮียพี่น้อง
เออพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
แซ่บหลาย
ประสบการณ์ผีไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเสียสายยันมาหลอนต่อครับพี่น้อง